ตอนเที่ยงตรง
ลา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 อ้าวจ่าเท่ง เอ๊ะ มิทราบว่านัดเขามาทำไม
อ้าวแหมเสียโหน่งเชิญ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 
ไอ้จ้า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 น้องแหวนน้องบี
เอาใครเนี่ยใครใคร เออ
เอ๊ะนี่ มาได้ไงกันครับเนี่ย
เอามาโถก็เห็นเสียโหน่งบ่นล่ำไรว่าเอออยากจะดูแลน้องเขาสักมื้อสองมื้อ
แม่ร้านนี้ขยายหน่อยนะแคบจริงๆ
เออ
ขอบคุณมากนะคะจ่าโหน่งที่วันนี้ชวนพวกเราออกมาทานค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ชวน เขาชวน
เออ
เขาเนี่ยนะ
ก็เสียโหน่งพูดเป็นประจำว่าเออน้องสองคนเนี่ยอยากจะพามากินคงกินข้าวน้องก็บอกว่าคิดถึงก็เลยจัดให้ไงโอ้ย
นี่เท่งจัดให้เสียเหรอ อ้าวโธ่
เออ
เออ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 
แล้วทองทองสิบบาทไปไหนอ่ะ
ขายซื้อรถไปแล้ว
เนี่ย เป็นคนอย่างนี้อ่ะโอ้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 เอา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 
เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมทำหน้าแบบนี้คะ
ใช่
เป็นอะไรจะเป็นนี่สั่งแค่นี้มันพอให้น้องเหรอเนี่ย
ก่อนน้อง
จ่าเท่งนี่
น้องเขาน้องเขาเกรงใจ
จริงๆนิสัยเรานี่สั่งนี่ป้าอะไรอะไร เนี่ยโลเท่าไหร่พันกว่าบาทป่ะ ผัดมาสองจานลงมาโต๊ะเนี้ย
เออเอามาสักสองกิโลให้น้องใส่ถุงกินบ้านสักคนละถุง้
โอ ซื้อไปทานหรือซื้อไปอาบวะเนี่ย
จ่าเท่งเฮ้ย
ดอกกุหลาบเก้าดอกที่สั่งไว้มาแล้วครับจ่าเท่ง
เออเท่าไหร่วะ
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับจ่าเท่ง
โอ้ยยอดทำไมแพงยังวะ
ทานเต็มที่นะครับผม
คนกันเองจ่าเท่งยอดลดราคาให้ได้ครับ
เอ้ยต่อเลยเท่าไหร่
สี่ร้อยสี่สิบบาทครับจ่าเท่ง
จากสี่ร้อยสี่สิบบาท
เหลือสี่ร้อยสี่สิบบาทครับจ่าเท่ง
แม่ ลดตั้งบาทนึง
นี่
อ่ะ
อืม
จะได้เอาไปให้หมอลำเผาเขา
โอเค โอเคครบครับจ่าเท่ง รับไปเลยครับจ่าเท่ง
โอเค
ดอกกุหลาบเก้าดอก
ยังไงลูกขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยจ่าเท่งเฮ้ย เอาแล้วไม่ช่วยจ่าย
เฮ้ยโทษเสียน้อง
เฮ้ยไปไปไปเลยเท่งไปเลย ไปเลย
เอ๊ะใครน่ะเสียโหนงป่ะเนี่ยฮะ เสียโหนง
อ๋อเชียร์น้อง
ทานเต็มที่ ทานเต็มที่เดี๋ยวไม่เกินสองโมงเดี๋ยวเราได้เหนื่อยกันแล้ว แหมวันนี้มีเหนื่อย
จ่าเท่ง จ่าเท่ง
เอ้าทำไมอ่ะ
พอดีหนูต้องไปธุระแล้วอะค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
เอาเราไม่ทานด้วยกันก่อน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะรีบมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวได้เหนื่อยกันแล้ว
อ๋อ อ๋อหนูก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะคะ
ลา
หนูต้องพาแม่ไปถอนฟันนะคะ
ว่าอะไรนะ
ต้องพาแม่ไปถอนฟันค่ะ
ปีที่แล้วก็ถอนปีนี้ถอนหมดปากแน่
ไว้วันหลังนะคะขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยงหนู
จ้าน้องแหวนจ้า
อยากแบกขึ้นรถถังจริงๆคุณแบบนี้
เฮ้ย ไอ้ยอด มัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอย่างนี้อ่ะทานข้าวด้วยกัน
<laughs> รอจ่าโหน่งเรียกอยู่เนี่ย
ทานทานทานข้าวด้วยกัน
กำลังหิวพอดีเลยครับจ่าโหน่ง
นะทานด้วยกันทานด้วยกันเฮ้ยเต็มที่นะยอด
สั่งมาเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งข้าวไปอีกแบ่งข้าวไปอีกเว้ยเฮ้ยเออ
รักจ่าโหน่งมาก ขอบคุณครับจ่าโหน่ง
เออ
โอ้โหแล้วผัดผักนี่ยอดชอบด้วยนะครับจ่าโหน่ง
เอาเลยกินให้เต็มที่ยอด
ผัดผักคะน้านี่
อ่านี่นี่เอาเอาไอ้ผักบุ้งไฟแดงเอาไหม
ชอบมากชอบมาก เอาครับจ่าโหน่ง
เออ
เราต้องกินเยอะ
กินแล้วสายตาดีดูเต่าดิเห็นไหม
ๆใช่ฮะ
อ่า
อืม เอ้ยจ่าโหน่งเพิ่งนึกขึ้นได้ฮะ
ว่า
เราต้องกลับไปเตรียมของที่ร้านก่อนครับจ่าโหน่ง
นึกแล้ว
ฟังก่อนเลยครับจ่าโหน่งพรุ่งนี้นี่นะฮะวันเกิด หมอลำเภาครับจ่าโหน่ง
เฮ้ยพรุ่งนี้วันเกิดหมอลำเภาอ่ะ
ถูกต้องจ่าโหน่ง
เฮ้ยยอดงั้นก็กินให้อิ่มก่อน
จ่าโหน่งรู้ไหมครับเนี่ย
เออ
แล้วเขานะจัดแบบใหญ่โตมากเลยครับจ่าโหน่งทุกๆปีเลย
อืม
วันเกิดหมอลำเภาเนี่ยจัดใหญ่มากครับจ่าโหน่งเออ
ไอเรื่องอื่นฉันไม่สนหรอกเอ้ยยอดเดี๋ยววางตังไว้สักร้อยนะเว้ยนะ
ครับ โอ้ย
เออวางวางไว้สักร้อยหนึ่ง
อันนี้นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค
เออวางไว้เอ้ยนั่นก็วางไว้สักสามสี่ร้อยไปไอ้ยอด
ค่าดอกกุหลาบจ่าเท่งให้มาสี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่
เออวางไว้สักสองร้อย
อยู่ครบครับจ่าโหน่งโอเคนะครับจ่าโหน่งไปแล้วครับจ่าโหน่งสวัสดีครับ อืม
ไอ้จ่าเท่ง เจอดีแน่เฮ้ย เอาเฮ้ยน้องมากินด้วยกันดิ เฮ้ยมานั่งรวมๆกันดิมามา เฮ้ยมามามานั่ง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 เออ ไอ้ป้าไอ้น้องก็สั่งไปแล้วยัง ยังไม่ได้สั่งเอ้ยยังไม่สั่งไม่ต้องเลยน้อง ป้า เออทั้งหมดเดี๋ยวคิดที่น้องสองคนนี่นะ เออมึงไอ้จ่าเท่ง
โอ้ยโอ้
คุณออง
ยโอ้คุณหมอคุณหมอพิมพ์
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ เออไม่ทราบว่า คุณหมอพิมพ์พอมีเกลือแร่สักห่อสองห่อไหมครับผม
อ๋อเกลือแร่เหรอ
พอดีว่าโอ้ยเข้าห้องน้ำหลายรอบนะครับเหมือนจะหมดแรงอะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ อีกแล้วเหรอคะ
เออแต่ผมยังควบคุมอยู่ครับ
อ๋อครั้งนี้ควบคุมได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนละกันนะคะ
เออได้ได้จ้ะ
เดี๋ยวพิมพ์จะไปบอกพยาบาลให้เอาเกลือแร่มาให้นะคะ
ค่อยๆค่อยๆเออ อ่าค่อยๆนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้จ้ะโอเคจ้ะ
ระวัง นอนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
จ้ะ จ้ะ
คุณดินปืนคะ นี่ จ้องจ้องอะไรคะเนี่ย หรือว่า หรือว่า หน้าลำเพามีอะไรติดอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อ คือ <laughs> ไม่มีอะไรติดครับหมอลำเพา เอะ
อุ๊ย ค่ะ
ปืน
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
เฮ้ย ไอ้ดินปืน ได้ยังวะ
ได้ป้าอะไรล่ะดูดิ คนนั่งเฝ้ากล่องของขวัญขนาดนั้นใครจะไปเอาได้อะ
โอ้
คุณองค์คะ
อุ้ย
บอกให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะจ๊ะหมอพิมพ์
จ้ะ
จ้ะ
เอนึกขึ้นได้ ว่าแต่วาเลนไทน์เนี่ย หมอพิมพ์ได้ของขวัญจากคุณดินปืนหรือยังคะ
นั่นค่ะนั่นนั่นนั่น ค่ะ แต่ว่าพอดีเมื่อเช้ายุ่งๆอะค่ะก็เลยยังไม่ได้มีเวลาแกะแกะเลยละกัน
ไม่ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ
ค่ะแกะเลย
เออเออหมอพิมพ์ครับ
คะ
เออคือว่าอย่าแกะเลยดีกว่านะครับเพราะว่า มันอาจจะแบบไม่ใช่สิ่งที่หมอพิมพ์ชอบก็ได้นะครับ
โอ้ยคิดมากนะดินปืนจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ที่ของหรอกเนาะที่สำคัญอ่ะแต่ว่ามันสำคัญที่ ใจมากกว่าไง
ไอ้ หวานอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันเนาะ
แกะเลยค่ะเปิดเลย
เอ้ยอย่าเลยครับหมอพิมพ์
เฮ้ยอยากรู้จังเลยค่ะคุณดินปืนให้อะไรอ่ะ
แกะแล้วอะ
โอ้ย
เออ
ว้าว
เออ
เฮ้ย
เออคือผมขอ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 โทษนะครับหมอพิมพ์คือ
ขอโทษทำไมอ่ะน่ารักดีออก
น่า
นาฬิกาทรายน่ารักเนาะฉันชอบ
น่ารักค่
เออ
โอ้ยสีเขียวด้วย
ะ
เอออุ้ยอุ้ย
อ่ะ นี่ น่ารักเนาะ
เออ เออคือ ถ้าคุณหมอชอบเนี่ย ก็ดีแล้วนะครับผม โอ้ยโอ้ย
อูปิดด้วยปิด
โอ้ยโอ้ยเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอตัวโอ้ กลับไปนอนพักต่อที่ค่ายทหารแล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อ
เออผมด้วยครับ
จ้ะ ค่ะได้ค่ะ
จ้ะ
น้ำเกลืออยู่ข้างนอกนะคะ
จ้าขอบใจมากนะจ๊ะ
จ้า
เออ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนหมอพิมพ์
คะ
คุณดินปืนมีการ์ดให้หมอพิมพ์ด้วย
โอ้ย ไม่เขียนอะไรฉันหรอ
เอา โอ้
คุณดินปืนเขียนให้หมอพิมพ์ใช่ไหมคะ
โอ้
ได้ครับ
โอ้
ไม่ต้องอ่านหรอก
เออคุณหมอครับเอ้ย
ถ้างั้น
ไม่ต้อง
หมอลำเพาขออนุญาตเปิดอ่านเลยแล้วกันนะคะ นะหมอพิมพ์นะ
ได้ค่ะเปิดเลยค่ะ
ถึงดินปืน อุ๊ยกำลังเขียนผิด
ค่ะ
หวังว่าของขวัญคงจะถูกใจนะ แม้เราจะเลิกกันไปนานแล้ว เลิกกันเลิกกันตรงไหนเพราะเวลาของเราที่มันไม่ตรงกัน แต่เราก็อยากให้นาฬิกาทรายอันนี้แทนเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกัน
โอ้
คิดถึงเสมอ มิว
มิว
อะไรอ่ะดินปูน
เออเฮ้ย
คือ
เออ
เนี่ยแสดงว่านะคะของขวัญอันเนี้ยหมอพิมพ์ต้องไม่ใช่ที่คุณดินปืนให้หมอพิมพ์ค่ะแต่ว่าเป็นของแฟนเก่าของคุณดินปืนที่ฝากไว้ให้ค่ะ
คือ
โอ้โห คุณหมอครับ คุณหมอเดาเก่งมากเลยครับถูกต้องครับคุณหมอตบมือให้คุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
เอาคืนไปเลย
โอ้ย
เรากลับไปได้แล้ว
คือมัน
ไอ้ปืน เพราะจ้าโหน่งคนเดียวเลยเห็นไหมเนี่ย ดันไปหยิบของขวัญแฟนเก่าของไอ้ปืนเนี่ยไปให้แฟนใหม่ ทีนี้แฟนใหม่เลยเข้าใจผิดเรื่องแฟนเก่าเลยอะ
โอ้ไอ้องค์ จะพูดอะไรให้มันเข้าใจง่ายๆเลยไหมเนี่ยฮะ
อ่า
เข้าใจง่ายก็คือหมอพิมพ์เนี่ยเขางอนผมครับจ่าเพราะเนี่ยเอาของขวัญของแฟนเก่าไปให้เขาอะ
อืม
เออไอ้ปืนเรื่องนี้จ่าขอโทษจ่าผิดเองว่ะ
อืมนี่เพราะจ้าโหน่งคนเดียวแหละผิดอะดูสิเนี่ย
นี่ไอ้องค์ถ้าพูดแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะไม่ต้องพูดเลยนะเงียบไปเลย
อ่า
เอ้ย ช่างเถอะจ่า
เอา
อ้าวอ้าวปืน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ปืนเรื่องนี้จ่ารับผิดชอบจ่าเคลียร์ให้
เห็นไหมล่ะจ้านี่
โอ้
งอนเข้าไปนู้นแล้วนะ อืม
เอาองค์ซื้อยังกับข้าว
ออส ออส เรียบร้อยแล้วครับจ่าเท่งอ่าทั้งหมดสามสิบบาทครับผม
โอเคโอเค อ๋อดูที่เนี่ย
ลืมกระเป๋าตังค์
ก็
ช่างรู้ใจ
ลืมจริงๆไง
พูดไปเล่นไป
โอ้โห
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ามาให้
โอ้จ่าเท่งนี่แบบนี้อีกแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เออก็แค่สามสิบบาทเอง
โอ้โห
เอ๊จ่าเท่งไอ้เงินค่าข้าวน้องแค่สามสิบบาทเนี่ยไปติดน้องมาทำไม
อืม
เมื่อเช้านี่เห็นซื้อดอกกุหลาบให้ผู้หญิงนะเราเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
มีเงินไหนเนี่ย
เออจ่าก็แหม่
ก็เมื่อเช้าจ่าไม่ได้ลืมกระเป๋าตังค์นี่มันลืม
โอ้โห
เนี่ยแหละคือจ่าเท่ง
หืม
ผู้ชายอย่าหวังได้กินเงินของจ่าเท่งเลยแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยจ่าเท่งเต็มที่
อ้าว
พูดอะไรยอดไอ้เงินแค่นี้เนี่ยไม่คิดโกงหรอกเฮ้ย แค่คนยังจ่านะไม่ค่อยพกเงินแค่นี้เอง
ไม่พกเงินยังไงครับจ่าเท่งเมื่อตอนเช้าเห็นจ่าเท่งเนี่ยพกเงินอยู่ไม่ใช่เลยฮะหนึ่งพันบาท อย่าบอกนะว่าจ่าเท่งเนี่ยซื้อของให้หมอลำเพาเนี่ย โอ้โหจ่าเท่งเนี่ย เสียเพราะผู้หญิงนะจ่าเท่งเนี่ย ย้อนบอกของจ่าเท่งยังไงจ่าเท่งผู้หญิงเนี่ยมันคือค่าใช้จ่าย บอกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งครับจ่าเท่งลูกอมฝากบอกว่าให้จ่าเท่งเนี่ยไปเคลียร์หนี้ค่าดมที่ร้านให้หมดด้วย
เฮ้ยยอด ไอ้เงินแค่นั้นนะไปบอกลูกอมนะคนอย่างจ่าไม่เคยโกงใครมีไหมจ่าเท่งติดตังค์แล้วไม่เคยจ่ายมีไหม
ตลอดแหละครับจ่าเท่ง ตอนนี้นะฮะบัญชีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวแล้วครับจ่าเท่ง
เดี๋ยวเงินเดือนออกนะจะเทคร้านโอเวอร์น้อง
ชอบเสียตังค์ให้ผู้หญิงใช่ไหมจ่าเท่ง เออ
ต่อหน้าต่อตา
นี่ จ่าเท่ง
อะไรกัน
เออนี่รู้ข่าวหรือยังเนี่ยฮะว่า พรุ่งนี้หมอลำเภาเขาจะจัดงานวันเกิดอ่ะ หูไวจริงๆแล้วจ่าเท่งเนี่ย
อะไรนะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หมอลำเภาเขาจะจัดงานวันเกิด
เฮ้ยทำไมไม่บอกผมอ่ะ
นี่ พูดแล้วเงียบไปเลยนะ เขาไม่บอกใครฮะรู้กันแค่นิดๆหน่อยๆมีแค่แขกเซอร์ไพรส์คนสองคนแต่จริงๆแล้วหมอลำเภาก็ตั้งใจว่าจะจัดแค่สองคนนั่งดินเนอร์กันแบบสองต่อสองเออ
อืม
นี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เออ
<laughs>
อืม อย่างนี้ต้องเซอร์ไพรส์เขาหน่อยนึง
เอามันต้องเซอร์ไพรส์ดิจ่าเท่ง
อืม
นี่จ่าเท่ง
อืม
ฉันมันไม่มีเงินนะทีนะถ้ามีเงินฉันเสียบไปแล้ว
หมอโทษไม่ต้อง
จ่ามีเงินปะ
คนอย่างจ่าเท่งแล้วจะไม่มีตังค์
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
ปะโท
นี่ถ้ามีรีบไปบอกหมอลำเภาเลยชิงเลี้ยงวันเกิดเขาก่อนเดี๋ยวคนอื่นจะแย่งไปซะ
เฮ้ยไอ้องค์สามสิบบาทเดี๋ยวจะจ่ามาให้
อ่ะ
บอกลูกอมด้วยเดี๋ยวจะมาเคลียร์เออเดี๋ยวเอามาเคลียร์ให้ไงเงียบไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ให้
ฝากหนี้ค่าดมด้วย
มีสักสี่พันไหม
ห้าพันยังไม่ได้ใช้เลยจ่าเท่ง
ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมามาให้
โอ้ อย่าลืมสามสิบบาทของฉันนะจ้า
เอาละ
โอ้
สุดยอดจริงๆจ่าเท่งเนี่ย
ไอ้จ่าเท่งงานนี้แกเสร็จฉันแน่ๆ แม้แต่เกงในตัวเดียวแกก็ไม่เหลือกลับค่าย แกเจอฉัน เดี๋ยวสักครู่เราร่วมเป่าเค้กกับคุณหมอลำเภานะครับสิบปอนด์นะ
อ่าเต็มที่เลยฮะ
เอามามามานั่งกันครับ
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง